โน้นอย่างนี้ก็เริ่มบอก
เอ้ยเฮ้ย
อ่ะทะเลาะกันผู้กองมาผู้กองผู้กองมาผู้กองมา
ครับ
โอ้
ตอนนี้เป็นเบื้องหลังกองถ่าย
แล้วก็เฮ้ยมันน่าจะมีนกหวีดแล้วเป่า
จังซี่ก็ได้นะครับว่าพอแล้วครับผมหน้าเต็มแล้วไอ้บ้าคุณ นี่ครับคุณไหลไปต่อเข้ามา
เดี๋ยวกูไปทำเสียงครับ
นี่คุณเพียวนะครับ
หยุด มี
นี่น้องแอร์
มีเรื่องอะไรกันอารมณ์ประมาณเนี้ยนะคือเดี๋ยวเล่าคร่าวๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปใส่รายละเอียดมันมีเรื่องอะไรกันอย่างโน้นอย่างนี้ไอแอร์ก็แบบว่า ไอแอร์ก็แบบว่า คือตอแหลหน่อยก็จะมาใส่ไอ้ตู่ก็แบบว่าโอ้คุณตำรวจ
อันนี้คุณหนุ่ยอัครพงศ์นะครับผม
ฟอร์มมาฟอร์มนี่แทน
อ๋อพอไอ้ตู่มาว่า ครับผู้กองครับสวัสดีครับ
ไม่แกแล้วกูก็จะขำอยู่ฉากเนี้ยฉากเนี้ย
ผู้กองครับ ผู้กองครับ แล้วก็
อันนี้
พ่อใหญ่น้อมพ่อใหญ่น้อมเอาใส่ทองพ่อใหญ่น้อมนี่พ่อใหญ่น้อมใส่ทองมาเลยมีอะไรนี่ลูกเขยกูเคลียร์ได้หมดอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้น
มาครับผม
เฮ้ยพ่อจะดอม
เออ
ไม่ยังไม่ยัง
มียังมียังลูกเขย
ลูกเคยกูนี่เครียดไอ้บอส
แต่งแล้วแต่งแล้ว
แต่งแล้วแต่งแล้ว
ลูกเขยเคลียร์ มึงดูทองเฮ้ยทองเรามาใช่ไหม
ทองอยู่ไหนทองมา
เอาทองให้พี่หนอมใส่ด้วยเอาทองโอ้
ใส่แมสป่ะ
ไม่ต้องใส่แล้วช่างแม่มันช่างแม่ เสร็จปุ๊บเคลียร์อะไรเงี้ย
ตรงไหนไม่
นี่เหรอ
ได้พี่บังไหม
เสร็จปุ๊บเคลียร์
มันต้องอันนี้หน่อย
คิดทีนี้ถ้าบอกลูกเขยแล้วไอแอร์มันก็จะไอ้นี้ไม่ได้
ตีน
เขาไม่ได้คุยกับเรา
นี่ เอาไอ
เรียบร้อย ไอ้สัส
เดี๋ยว
ไปดิ
เคลียร์เลย
เอาละครับนี่ครับคือบรรยากาศเบื้องหลังของการถ่ายทำภาพยนตร์
จวน
จังซี่ก็ได้นะครับ ฝากติดตามในโรงภาพยนตร์นะครับเร็วๆนี้นะครับ
มานี่เลยหันมามึงน่ะมีผัวแล้วยังจะมา
นี่ครับ ทำงานกันครับ
อารมณ์ประมาณมึงมีผัวแล้วยังจะมา
เที่ยว
มึงมี